3 คนโฉดแห่งสามก๊กคือใครมาฟังกัน ถ้าเราจะพูดถึงคนที่มีความเหี้ยมโหดอำมหิตในสามก๊กเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเข้าคิวกันก็คงจะยาวเป็นจังหวัดเลยทีเดียวครับจากหัวจังหวัดไปท้ายจังหวัดเลยทีเดียวแต่ถ้าเราจะพูดถึงคนที่มีความโฉดมากที่สุด3คนใน3ก๊กท่านผู้ชมคิดว่าเป็นใครกันบ้างครับพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับแต่สำหรับผมแล้วขอจัดอันดับแบบนี้ครับคนแรกก็คือลิยูครับลิยูนั้นเป็นที่ปรึกษาของต่างโต๊ะคนนี้เป็นคนที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายและแผ่นดินแตกแยกเป็นสามก๊กจุดเริ่มต้นที่สำคัญก็คือลิยูผู้นี้เนี่ยนะครับลิยูผู้นี้ครับเป็นที่ปรึกษาของต่างโต๊ะเป็นคนที่ยุให้ต่างโต๊ะนั้นทำการยึดอำนาจและก็เป็นคนที่ทำให้ต่างโต๊ะนั้นตัดสินใจที่จะย้ายเมืองหลวงนะครับโดยทำการขุดเอาสมบัติต่างๆนะครับของอดีตองค์ฮ่องเต้นั้นขึ้นมาแล้วก็เรียกได้ว่ารื้อเผาทำลายเมืองหลวงที่อยู่มาอย่างยาวนานเรียกว่าไม่เหลือเลยครับแถมยังเป็นการปล้นสะดมชาวบ้านอีกด้วยคนคนนี้เป็นคนที่เป็นกุนซือให้กับต่างโต๊ะและวิธีคิดของเขาเนี่ยเรียกว่าไม่ได้ทำเพื่อส่วนรวมไม่ได้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนหากแต่ว่าเป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องโดยแท้เลยทีเดียวครับดังนั้นนี่คือคนแรกนะครับคนที่2นะครับก็คือชัวมอครับชัวมอนั้นเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งเกงจิ๋วฮะต้องบอกก่อนว่าเกงจิ๋วนั้นเป็นชัยภูมิที่มั่นสำคัญที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากมายเลยทีเดียวฮะในขณะนั้นเนี่ยเล่าเปียวซึ่งเป็นญาติผู้พี่ของเล่าปี่นั้นครองอำนาจอยู่นะฮะปกครองหลายหัวเมืองเลยทีเดียวครับชัวมอผู้นี้ครับเป็นแม่ทัพเรือที่มีความรู้ความสามารถหากแต่ว่าเขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังในการบ่อนทำลายคนดีๆออกไปครับไม่ว่าจะเป็นเล่าปี่นั้นก็จะต้องถูกกำจัดออกไปแต่จุดที่ชี้ให้เห็นเลยว่าชัวมอเป็นคนโฉดอีกคนหนึ่งที่เรียกว่าเลวร้ายมากที่สุดคนหนึ่งนะฮะเหตุก็เพราะว่าเมื่อโจโฉกรีธาทัพมาชัวมอนั้นตัดสินใจให้หลานชายตัวเองครับยอมมอบตราเจ้าเมืองทั้งที่ชัวมอเองก็เป็นแม่ทัพนะครับถ้าเป็นแม่ทัพที่ดีอย่างจูล่งอย่างเตียวเลี้ยวหรือใครก็ตามเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องสู้จนตัวตายครับเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนแต่นี่นะครับให้หลานตัวเองยอมพ่ายแพ้เปิดประตูเมืองสุดท้ายหลานตัวเองก็ถูกโจโฉสังหารแล้วตัวเองก็ยังไปทำงานให้โจโฉเสียอีกแล้วครับก็แล้วแต่จะคิดนะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าคนที่ทำลายบ้านทำลายเมืองทำลายครอบครัวทำลายญาติพี่น้องเนี่ยผมว่าคนนี้เป็นคนโฉดคนที่2ครับคนที่3ครับก็คืออ้วนสุดครับอ้วนสุดเนี่ยถือได้ว่าเป็นขุนศึกที่สำคัญคนหนึ่งนะครับแต่อ้วนสุดเคยเป็นผู้ที่ดูแลเสบียงกลางฮะให้กับทัพ18หัวเมืองซึ่งทัพ18หัวเมืองเนี่ยก็คือเป็นกองทัพที่ต่อต้านต่างโต๊ะในตอนเริ่มต้นของสามก๊กนะครับซุนเกียนเป็นแม่ทัพหน้าทำการต่อสู้นะครับอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวครับใกล้ที่จะเอาชนะกองทัพของต่างโต๊ะได้แล้วขาดอย่างเดียวคือเสบียงใกล้จะหมดก็ร้องขอมาครับมาที่อ้วนสุดครับปรากฏว่าอ้วนสุดบอกว่าจะส่งให้แต่จริงๆแล้วไม่ยอมส่งให้ก็เลยทำให้ซุนเกียนนั้นจะต้องรบแพ้แล้วเป็นที่มาของการสร้างความแตกแยกหนึ่งที่สำคัญครับของทัพ18หัวเมืองนอกเหนือจากการที่ซุนเกียนนั้นเก็บเอาตราแผ่นดินตราหยกเอาไว้กับตัวเองก็ดีแล้วครับก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะฮะสรุปใจความให้พวกเราได้รับชมรับฟังกัน3คนโฉดแห่ง3ก๊กคนแรกลิยูคนที่2ชัวมอ และคนที่ 3 คืออ้วนสุด แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับตอนนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ